สามปอแห่งโควิด วันนี้ จุดพลังใจกำลังพูดถึงบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งซึ่ง เปลี่ยนแปลงคนในยุคนี้ยุคแห่งโควิดโดยสิ้นเชิง คุณพ่อที่ไม่ได้บอกลาคุณแม่ หลานที่ไม่ได้บอกลาคุณยายคุณตา ลูก ที่คุณแม่บอกว่าดูแลน้องดีๆจากวันนั้นคุณแม่เสียชีวิต ความตายของคนคนหนึ่งไปถึงอีกหลายๆครอบครัว การกำพร้าพ่อแม่ญาติพี่น้องไม่สามารถล่ำลากันได้จนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ทำให้เราคิดว่ายังไงครับ สามปอแห่งโควิดวันนี้ที่จุดพลังใจอยากที่จะมาจุดความคิดของท่านก็คือว่าปอแรก มันเกิดปอแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนครั้งใหญ่ เปลี่ยนครั้งมหันต์เปลี่ยนแบบที่ไม่สามารถที่จะกลับไปเหมือนเดิมได้หลายๆเรื่องเราไม่สามารถดูคอนเสิร์ตจำนวนคนเยอะๆไม่สามารถอยู่กับผู้คนได้มากมายเกิดความเปลี่ยนแปลงซึ่งหลายๆครั้งมันช็อกมันทำให้เรารู้สึกจุกมันทำให้เรารู้สึกเจ็บมันทำให้รู้สึกจำว่า มันต้องเปลี่ยนแล้ว ถ้าเราไม่เปลี่ยน เราไม่สามารถที่จะอยู่กับโลกแห่งโควิดในปัจจุบันได้ ปอที่สอง ปรับปรุง เราจะต้องเริ่มปรับปรุงความสัมพันธ์ที่เราห่างเหินไปนาน ปรับปรุงความสัมพันธ์กับการที่เราจะอยู่ได้อย่างไรอย่างที่เหินห่าง จากการที่ปราศจากการอยู่ร่วมกันกับคนหมู่มากเราจะต้องปรับปรุงความสัมพันธ์ที่เรามีกับครอบครัวที่เราทำงานหนักที่เราไม่เคยใช้เวลากับครอบครัวเวลาแบบนี้เองที่เราได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นปรับปรุงทัศนคติปรับปรุงชีวิตปรับปรุงจูนหัวสมองให้สามารถรู้ว่าชีวิตจะไปต่ออย่างไรโดยการที่มีหลายสิ่งหลายอย่างต้องปิดตัวลง และข้อสุดท้าย ปอที่สามเปิดใจ เราจะต้องเปิดใจให้สิ่งซึ่งเรารู้ว่าถ้าเรา มีการเปลี่ยนแปลงในข้อที่หนึ่งมีการปรับปรุงในข้อที่สองเกิดการเปิดใจรับหาบางอย่างที่อยู่เหนือวัตถุ อยู่เหนือโรคร้าย เป็นบางอย่างที่ช่วยทำให้เราสามารถก้าวข้ามพ้นเวลาวิกฤต ของโควิด วันนี้ผมเสนอการเปิดใจในการรับฟังพระวจนะของพระเจ้า เปิดใจในการศึกษาพระคำของพระเจ้าเปิดใจในพระสัญญาที่พระเจ้าสัญญาไว้ในพระคำของพระเจ้าที่ผมอยากจะอ่านให้ท่านฟังหนึ่งข้อ บทเพลงสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อหนึ่ง พระเจ้าสัญญาอย่างนี้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก พระเจ้าสัญญาอย่างนี้สดุดีบทที่สี่สิบหกข้อหนึ่ง พระองค์บอกว่าพระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือในเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ ในเวลาที่เรารู้ว่าต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องปรับปรุงแต่ถ้าเราไม่เปิดใจถ้าเราปิดใจไว้ถ้าเราให้พระองค์มาเคาะประตูแล้วเราไม่สามารถที่จะเปิดใจไปหาพระองค์ได้มันจะไม่มีประโยชน์เลยครับโควิดในเวลาแบบนี้ให้ผมจบด้วยเรื่องของเรา มีเด็กคนหนึ่งพาคุณพ่อของเขาไปถึงพิพิธภัณฑ์ก็เห็นรูปขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่กำลังยืนเคาะประตูอยู่ ลูกก็ถามพ่อบอกว่าพ่อนั่นใคร พ่อก็อ่านนะครับผู้ศิลปินบอกว่านั่นคือพระเยซูยืนเคาะประตูอยู่ ลูกก็ถามต่อไปว่าพ่อแล้วเขาเปิดประตูไหมอ่ะแล้วเขาเปิดต้อนรับพระเยซูไหมอ่ะ พ่อบอกว่าเขาไม่เปิด ลูกก็เลยถามว่าแล้วพ่อล่ะเปิดประตูใจของพ่อต้อนรับพระเยซูไหม ต้อนรับความช่วยเหลือในความยากลำบากไหม จุดพลังใจอยากจะเป็นพลังใจให้กับท่านในการฝ่าวิกฤตแห่งความปรับปรุงแห่งความเปลี่ยนแปลงตอนนี้ไปให้ได้โดยการเปิดใจของท่าน อธิษฐาน เขียนลงมาในคอมเมนต์บอกเล่าถึงความยากลำบากของท่านเวลานี้เป็นเวลาดีที่สุดครับความยากลำบากอย่างนี้จะทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงและการปรับปรุงมาถึงความเปิดดวงใจของท่านให้พระเจ้าเปิดดวงใจของท่านให้องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านขอพระเจ้าอวยพระพรท่านอย่าลืมเวลาแบบนี้เราอยู่ในพระเจ้าที่เป็นความช่วยเหลือในยามยากลำบากและพระองค์เป็นที่ลี้ภัย ขอพระเจ้าให้ท่านสามารถที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ปรับปรุงชีวิตและเปิดใจนำของดีทุกอย่างมาถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย พระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าปิ่นสากลจะคุ้มครองท่านไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์โดยพระสัญญาของพระองค์คริสตจักรของพระคริสต์ทั่วประเทศยินดีต้อนรับท่านเมื่อคริสตจักรเปิด เพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาพระเจ้าทรงดี